กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการซอคิงรายการในความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวและพาตามหาอาวุธลับนะครับ ที่มีชื่อว่าคันโช และบาคุยะ อ่านไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ เรามาดูรีวิวก่อนนะครับ อาวุธนี้ไม่สามารถโจมตีสายโลเกียเขานะครับ ยกเว้นจะเคลือบฮาคินะครับ นี่เคลือบฮาคิก็จะโจมตีเข้าเลยนะครับ เรามาเปิด damage ดูดีกว่าครับว่า damage เท่าไหร่นะครับ damage พื้นฐานนะ นี่ ตีไม่เข้า ค่าเคลือบฮาคิล่ะ ดอกละ300ทีละ2ครั้งนะครับ เพราะว่าเป็นดาบคู่มันก็ต้องแบบนี้แหละ ค่าเคลือบฮาคิก็เข้าอยู่ปกติเลยนะครับ นี่ โอ้โห โอเคครับ ผมว่าเปลี่ยนตัวดีกว่าครับ เปลี่ยนตัวทดลองนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นผลบาร์กี้นะครับ มาดูซิว่าจะโดน damage หรือเปล่า โอ้โห ไม่โดนครับ ถ้าเคลือบฮาคิก็ไม่โดนเหมือนกันนะครับ นอกจากจะเป็นคนที่ไม่ใช้ผลบาร์กี้นะครับ กับไซโลเกียนะครับ ถึงจะโจมตีโดนนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ กลับมาแล้ว นี่เห็นไหม ถ้าแบบไม่ได้ใช้ผลบาร์กี้ก็ตีเข้าปกติครับ damage พื้นฐานก็จะประมาณ 150 นะครับ 2 ครั้งนะครับ ส่วนเป็นการเคลือบฮาคิก็จะประมาณดอกละ 300 2 ครั้งนะครับ ก็รวมกันเป็น 600 นะครับ ส่วนขึ้นดาบปัจจุบันยังไม่มีนะครับ แต่ว่าในอนาคตไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะกลับมาอัปเดตหรือเปล่า โอเคครับ เราเสียเวลามามากแล้ว เราไปดูการตามหาดีกว่าครับว่าหาได้จากไหนนะครับ ไปกันเลยครับ Let's go นี่นะครับ อาวุธลับคันโชและบาคุยะ ตามหาได้ที่นี่นะครับ ได้ที่ลูซี่นะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมต้องมีเบลีนะครับ ประมาณหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านร้อยล้านเบลีนะครับ จึงจะสามารถมาตามหาอาวุธลับได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะ เยอะไหม นี่ครับ เยอะมากกว่าจะสะสมได้นะครับ ต้องใช้เวลานานมากเลยครับ โอเคครับ เราเสียเวลามามากแล้ว ไปตามหากันเลยดีกว่า ง่ายๆครับ วิธีตามหาก็คือการสุ่มพลังแฝงให้ครบ100 ล้านเบลีนะครับ นี่แหละ มันจะเหนื่อยตรงนี้แหละครับ เราก็สุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนกว่าจะได้พลังแฝงดีๆ กับได้อาวุธลับนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ สุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆไปนะครับ นี่ แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมว่ามันนานก็เลยต้องขออนุญาตเร่งคลิปสักหน่อยหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ โอเค เร่งคลิปนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ โอ้เข้าใจแล้ว นี่ปลดล็อกแบบนี้ครับ นี่ได้แล้วอาวุธลับ
Wow.
นี่ คันโชและบาคุยะก็ประมาณนี้นะครับ ผมรู้แล้วครับว่าหายังไง แบบไม่ต้องมาสุ่มเรื่อยๆก็ได้นะครับ หมายถึงยืนอยู่ตรงนั้นนานๆนะครับ แบบมาสุ่มเป็นแบบมีเงินเท่าไหร่ก็มาสุ่มก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันปลดล็อกเองทีหลังนะครับ หรือจะสุ่มได้พลังแฝงที่ถูกใจแล้วก็สามารถล็อกไว้แล้วก็สุ่มต่อเลยก็ได้ครับ มันจะนับจำนวนเงินว่าเราสุ่มเท่าไหร่แล้ว ถ้าครบ100 ล้านแล้วเขาก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บายครับ